เราต้ม เกล็ด ไม้โอ๊กนะครับ10 นาทีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากรอง หลังจากนี้ก็จะ ใส่ไม้โอ๊กที่เราต้มนะครับ ใส่โถเอาไว้ ผมทำ โถเล็กลองดูนะครับธรรมดาถ้าเราได้ โถใหญ่ๆนี่ก็โอเค คิดเอาไว้ว่า ถือไปมาก็สะดวก ก็คิดไว้ว่าเหล้าขาว1 ขวดนะครับใส่ตรงนี้มันก็จะพอดี ไม้โอ๊กนี้ก็สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ผมอยากจะให้ได้กลิ่นหอมไม่ไหม้ก็เลยสั่ง แบบ คั่วไหม้นะครับมันจะมีคั่วไหม้คั่วกลาง ครับ ลองดูนะครับใส่เท่านี้ก่อน อันนี้ก็เป็นเหล้าขาว 40 ดีกรีที่ ผมเทออกมานะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ เขาว่าถ้าจะให้มันหอมอร่อยจริงๆเขาอยากให้แช่เอาไว้ประมาณ1 เดือนนะครับ แต่ถ้าว่าท่านใจร้อน1 อาทิตย์ก็โอเค นะครับ โอเค1 อาทิตย์ก็ใช้ได้แต่ว่าจะให้หอมกรุ่น น้ำสีแดง เหมือนวิสกี้นะครับวิสกี้ รสชาติไม่ต่างกันเขาว่างั้นนะครับอันนี้ ผมต้อง แช่ไว้เสียก่อนนะครับเพื่อที่จะ1 อาทิตย์1 อาทิตย์เรามาพิสูจน์กันว่าสีจากเหล้าขาว มันจะเป็นสีเหลือง น่าชวนรับประทานไหมนะครับ ขอบคุณมากครับ